เก่งนะไปไหนนะกาฬสินธุ์
เมื่อวานไปนครพนมมา
ใส่ฟาร์มเหรอ
เขาไอ้นั่นเมื่อวานผมไปส่งขี้เกลือไอ้นั่นขี้แดด
ที่แดดยาง
ยาง
เพราะว่าแถวนี้มันไม่ติดทะเลมันไม่มีอยู่แล้วดินมันจืดปลูกมันปลูกมันปลูกมันมันก็กินหมด
ใช่ใช่
อืม ก็ลองดูพิษณุโลกเขาใช้เกลือเขาไม่ใช้ขี้ไก่เขาว่ามันเน่า
อืม เกลือนี่ธรรมชาติ เกลือนี่ธรรมชาติสุดแล้ว
3 4 5 6 6แถวแถวละ10ไป ไม่ต้องนับลูก
นี่ไม่ใช่รถอีซูนี่มาไม่ขึ้นเนี่ยรถเก่าๆนี่หมดเสร็จเลย
แล้ว
<laughs> คือว่าโอ้โหขึ้นเราก็ว่าโอ้โห เหมือนที่เนี้ยอยู่ที่ไหนก็สั่งได้เราก็มา
สัน
หลังสัน จังหวัด
ตำบลวังตะเข้ตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวแต่ว่าเขียนเหวนะ
ตำบล เขียนเอว
แต่อ่านเว
อ๋อ
หนองบัวระเหวเขียนน่ะเขียนหนองบัวระเหวแต่อ่านหนองบัวระเวนะ
ไม่เห็นนะ มีชื่ออะไรครับ
ชื่อป้ารักค่ะ
ป้ารักอยู่บนนี้เลย มีอะไรขายบางที่พิเศษที่นี่
ที่บนนี้เหรอ
ที่เนี้ยบนเนี้ย
ถ้าผลไม้ก็มีมะคาเดเมียเป็นไม้เมืองนอกเมืองหนาวนะหนาวไหมอ่ะขึ้นมานี่หนาวไหม
มีนี่ เออ
เป็นไม้เมืองนอกมีอะโวคาโด
เลอ อยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่อะโวคาโดเขาก็ปลูกขายเป็นไม้เมืองนอกทั้งนั้นอะ
อืม
มะคาเดเมียมะไฟ จะมีมะไฟมะคาเดเมียอะโวคาโดแล้วก็มีอะไรอีกอะผลไม้บ้านเรา
ที่นี่ขึ้นมานี่หนาวหนาวไว้นะอากาศเย็นนะ
หนาวเพราะว่าเป็นสวิตเมืองไทยเหมือนกันนะ
เออใช่ผมก็ว่าที่เนี่ยต่อไป
เมื่อเดือนที่แล้วอ่ะไม่ได้มีโอกาสใส่เสื้อแบบนี้เลยนะ
เหรอ
เนี่ยใส่เสื้อกันหนาวใหญ่เลย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะไม่ใช่เมื่อเดือนที่แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วฝนตกก็หนาวมากหมอกลง
เผลอ
อันนี้มันยอดเขา
หมอกลง
ต่อไปเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างเงี้ย
หนาว มันก็มีน้ำตกไทรทองไง
คุณฟุ้งยังมาขึ้นมาถึงนะครับมาส่ง ถึงที่เลยนี่เป็นเกลือดำนะครับ ว่าใช้ดีมาก
ผลไม้นี่จะมีมะไฟส่วนมากมะไฟ ทุเรียนอะไรก็มีแล้วนะ
เป็นธรรมชาตินะครับเกลือดำ
ลูกใหญ่นี่จะต้องค่อย
นี่จากสมุทรสงครามมาเลยครับ
ๆบางบนนี้ไม่มีใครปลูกมีเราปลูกเนี่ย เราปลูก 10 กว่าต้น
คือว่าคนที่เขาใช้แล้วเขาจะบอกนะเราถ้าเรา